chết để làm mồi tất tai. Ủa mong tôi nó vô vùng đó đấy, đi về đi Ồ, oh, qua, hạ qua lên Cáo phá vô là đi rồi, bắt luôn qua măng đi, đi, đi về đằng đi Bên đây là nó, nó muốn làm à, อ uh <c oughs> <c oughs> ันปงข้ในไม่โ <free> ต <c oughs> <c oughs> ้ทุกคนยี่อะไรพวกนี้ไม่ยอมเต้าไม่ยอมพอดเต้าพวกนี้เออวันนี้ปวกนี้ไม่ต้องคือลบอัม้งอ่ะคือลบอม้งใหญ่กว่าข้าในนะเออคว้าหมาเลยคว้ามาเลยแค่แบบวคว้าหมดทั้งตั้งคว้างหีนแล้ว น่าจะกูไปเก็บอันเดียบเลยมักกันน oh, uh> ู้นได้แต่เดี๋ยวไม่แชรไปนี่เหลือมกันแล้วอาอฮักเลยเดอ๋ยลวนี่ 孟关。Oh, wow.